สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ประยุทธ์ตกเก้าอี้แน่ ปลุกพลังมวลชนโค่นประยุทธ์เหมือนพฤษภาสามห้า รวมพลังสามัคคีทุกสีเสื้อ ไม่เกี่ยวกับม็อบราษฎร ม็อบรีเดม ม็อบแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม หากแต่เป็นเรื่องของคนรุ่นใหญ่ ผ่านสมรภูมิบนท้องถนนมาแล้ว ทั้งเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ม็อบเสื้อเหลือง ม็อบเสื้อแดง และม็อบกปปส โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้มีการแถลงว่าในวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม ญาติวีรชนพฤษภาธมิฬ และ สามสิบ องค์กรประชาธิปไตย จัดกิจกรรม สามัคคีประชาชน เพื่อประเทศไทย ให้ภาคประชาชนร่วมหาทางออก ให้ชาติบ้านเมือง ณ ห้องประชุมชั้น สาม สมาคมนักข่าว ถนนสามเสน โดยนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชได้ เฟซบุ๊กไลฟ์พีชทอล์ก ย้อนรอยพฤษภาธมิฬ สามห้า ว่า หน้าประวัติศาสตร์เหตุการณ์พฤษภาธมิฬนั้นมาจากการตระบัดสัตย์เพียงเรื่องเดียว จึงทำให้ผู้คนลุกขึ้นมาขับไล่ แล้วอำนาจจึงพังพาบลงไป ส่วนขณะนี้การแก้รัฐธรรมนูญที่ถูกคว่ำไปนั้นเป็นเพราะมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พร้อมมีขบวนการสมคบคิดขัดขวางร่างแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล แต่ผู้นำรัฐบาลกลับไม่รับผิดชอบ เท่ากับเป็นการตระบัดสัตย์ต่อสัจวาจาที่ให้กับประชาชน ถ้าคนไทยไม่ลุกขึ้นมาจัดการแล้ว พลเอกประยุทธ์จะเป็นนายกยาวนานที่สุดในประเทศ หากทำให้สิ่งที่ถูกต้อง ประชาชนเห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์ จะอยู่เป็นชาติก็ไม่มีใครว่า แต่เมื่อตระบัดสัตย์แล้วยังอยู่ได้ จึงเป็นเรื่องที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ ในฐานะที่เป็นคนไทย ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการหลอมรวมหัวใจคนไทยทั้งชาติ อาจไม่ได้เห็นด้วยกันหมด ส่วนกระบวนการต่อไป ต้องเปิดกว้างกันมากที่สุด แม้เราเคยเจ็บปวด มีความร้าวรานมากันทั้งนั้น แต่เราจะปล่อยให้บ้านเมือง อยู่ในสภาพอย่างนี้อีกต่อไปไม่ได้ สรุปว่าบนท้องถนนก็จะมีม็อบเด็กที่ยังยืนหยัดในแนวทางเดิม ที่เน้นการปฏิรูปสถาบัน และม็อบผู้ใหญ่ที่ไล่ประยุทธ์อย่างเดียว ไม่แตะเรื่องสถาบัน สำหรับการรวมตัวกันของอดีตนักเคลื่อนไหวพฤษภาสามห้านั้นเริ่มต้นที่สภาที่สามเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า เป็นผู้ประสานงาน และได้มีการจัดเวทีสาธารณะสภาที่สาม อยู่หลายหนแล้ว เวลานั้นอดุลให้สัมภาษณ์สื่อว่ากลุ่มสภาที่สามไม่มีแนวคิดล้มรัฐบาล แต่วิทยากรที่เชิญมาพูดในเวทีจะช่วยให้คำแนะนำ และสะท้อนความคิดเห็นนโยบาย ด้านเศรษฐกิจส่งต่อไปยังรัฐบาล ในวาระครบรอบ ยี่สิบแปด ปี เหตุการณ์พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อดุลในฐานะตัวแทนคณะกรรมการ ญาติวีรชนพฤษภาสามห้า ได้ออกแถลงการณ์ เรียกร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้แก้ไขวิกฤตเศรษฐกิจและปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม รวมทั้งแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยฉันทามติของรัฐสภาและประชาสังคมร่วมกันในอนาคต และปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ตามเสียงเรียกร้องของประชาชน ระยะหลังอดุลและตู่จตุพร ทำกิจกรรมร่วมกันบ่อยครั้งขึ้น อาจเรียกได้ว่า นับแต่เสร็จศึกเลือกตั้ง ตู่ก็ถอยออกจากพรรคเพื่อชาติ และมาพบปะเพื่อนพ้องน้องพี่ คนรุ่นพฤษภาสามห้า และนักกิจกรรมผู้อาวุโส แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมือง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เอาเลยครับ ใช้ดาบสุดท้ายเลยครับ รู้สึกว่าประยุทธ์มันจะอหังการขึ้นทุกวันแล้ว ต้องให้มันสำนึกว่าไผเป็นไผ ออกมาเลยครับ ไม่ต้องรออะไรกันแล้ว ช่วยลูกหลาน เสื้อแดงทั้งแผ่นดิน จงลุกขึ้นสู้ ถึงเวลาเอาเสื้อแดงที่แขวนไว้ในตู้มาซักได้แล้ว เพื่อได้ใช้งานในงานนี้เลย พร้อมเสมอรอมานานแล้วครับ เสียสัตว์เพื่อชาติ สุจินดาเคยพูดไว้เมื่อปี สามห้า ถึงคราวที่ต้องไล่ประยุทธ์บ้างแล้ว เอาด้วยครับ ผมว่าต้องเดินทางนี้แหละ น่าจะถึงฝั่งง่ายสุด เอาประยุทธ์ออกไป มันท้าทายประชาชนเกินไปแล้ว ไม่เหมาะสมกับความเป็นผู้นำเลย จัดไปเลยจ้าคนเสื้อแดงสู้ๆ งานนี้โดนเข้าแล้ว บิ๊กตู่อยู่ยากแน่ ญาติวีรชนพฤษภาสามห้า ระดมพลังไล่บิ๊กตู่ก่อนเกิดสงครามกลางเมือง ชี้หกปี คิดแต่สืบทอดอำนาจ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอดุลเขียวบริบูรณ์ ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามห้า ได้กล่าวว่า ตามที่คณะกรรมการญาติวีรชนจะเคลื่อนไหวกดดันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงจากอำนาจเพื่อตัดตอนความรุนแรงที่จะนำประเทศไปสู่หายนะนั้นล่าสุดวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ญาติวีรชนพฤษภาธมิฬและ สามสิบ องค์กรประชาธิปไตย จัดสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยให้ภาคประชาชนร่วมกันหาทางออกให้ชาติบ้านเมืองที่ห้องประชุมชั้นสามสมาคมนักข่าวถนนสามเสนโดยมีนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช นายสมชายหอมละออที่ปรึกษาสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนนายธีรชัยภูวนาถนรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายพิสิทธิ์ลีลาวชิโรภาสอดีตผู้ว่าการสตง.นายปรีดาเตียสุวรรณเครือข่ายนักธุรกิจเพื่อสังคมนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันเป็นต้นถือเป็นการทำงานทางความคิดกับมวลชนเพื่อชี้ให้เห็นความสามานของระบอบประยุทธ์เมื่อผนวกกับความสามัคคีของคนที่ทนกับระบอบประยุทธ์ไม่ไหวจะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวขับไล่พลเอกประยุทธ์ประสบความสำเร็จในเร็ววัน นายอดุลกล่าวต่อว่าความขัดแย้งที่ปรากฏในสังคมไทยทั้งเมืองและชนบทไม่มีทางที่จะหาทางออกได้หากพลเอกประยุทธ์ยังอยู่ในอำนาจ ดังจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวของเยาวชนนักศึกษานับวันจะถูกปราบปรามอย่างรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆงบประมาณแทนที่จะนำไปพัฒนาประเทศกลับถูกจัดสรรมาเพื่อปราบปรามประชาชนบำรุงบำเรอรัฐระบบราชการอัดฉีดเข้าสู่เครือข่ายที่สนับสนุนอำนาจเผด็จการของพลเอกประยุทธ์ขณะที่ความขัดแย้งในภาคชนบทพลเอกประยุทธ์ก็สนับสนุนเครือข่ายเข้าไปปล้นสะดมทรัพยากรภายใต้คำสวยหรูว่าเป็นโครงการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาหรือโครงการทำเหมืองแร่ต่างๆในภาคอีสานแม้กระทั่งชาวบ้านบางกรอยที่อยู่กับป่ามาแต่ครั้งบรรพบุรุษก็ยังถูกขับไล่ออกมาเพื่อไม่ให้เห็นเป็นก้างขวางคอขบวนการฮุบผืนป่าของนายทุนและข้าราชการส่วนประเด็นสำคัญคือการแก้กติกาที่ไม่เป็นธรรมอย่างรัฐธรรมนูญฉบับเผด็จการพลเอกประยุทธ์ก็เล่นละครตบตามาตลอดจนกระทั่งล่าสุดออกมาท้าทายประชาชนที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลงจากอำนาจโดยไล่ให้ไปแก้รัฐธรรมนูญมาให้ได้ก่อนค่อยมาไล่นี่คือการสุมไฟความขัดแย้งยิ่งยิ่งขึ้น พลเอกประยุทธ์คงจะมีความมั่นใจว่าเมื่อมี สองร้อยห้าสิบ สวอยู่ในมือ ใครก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ เลือกตั้งครั้งหน้าก็ให้สวเหล่านี้ช่วยกันโหวตมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีก จึงได้กล้าท้าทายอำนาจประชาชน ซึ่งอยากเตือนพลเอกประยุทธ์ว่าไม่มีอำนาจเผด็จการใดยืนค้ำฟ้า สักวันหนึ่งประชาชนจะออกมาขับไล่โดยในหลายประเทศเห็นตัวอย่างมามากมาย อยากให้พลเอกประยุทธ์คิดถึงประเทศให้มาก อย่าคิดแต่เรื่องการสืบทอดอำนาจ อย่าผูกขาดความรักชาติไว้เพียงคนเดียว ถึงเวลาแล้วถอยออกไปเถอะ เพราะอยู่ในอำนาจมากว่า หก ปี ไม่ได้ช่วยทำให้สถานการณ์ประเทศดีขึ้น ไม่ทำตามคำมั่นสัญญา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปประเทศ การสร้างสมานฉันท์ปรองดอง กติกาความเป็นประชาธิปไตย การทุจริตคอร์รัปชัน และยังรวมถึงปัญหาด้านสังคมที่มีความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะการปล่อยให้ยาเสพติดแพร่ระบาดไปทุกหัวระแหง มีข่าวคนติดยาบ้าฆ่าผู้บริสุทธิ์ทุกวัน ซึ่งถือเป็นภัยร้ายแรงที่ห่วงใยยิ่งในเวลานี้ เงื่อนไขความรุนแรงกำลังสะสมรอวันสุกงอม จากทุกพื้นที่บนผืนแผ่นดินนี้ ซึ่งตนเกรงว่าหากประชาชนไร้ทางออก สถานการณ์อาจลุกลามเป็นสงครามกลางเมือง มีการแทรกแซงของกองกำลังต่างชาติได้ ซึ่งบทเรียนนี้ที่คนไทยจับอาวุธเข่นฆ่ากันเอง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สภาพที่ประชาชนในประเทศเกลียดชังกันสุดๆขนาด ไม่สามารถกินสุกี้ยี่ห้อเดียวกันได้นี่ มันก็กรียุคแล้วล่ะครับ เหมือนมีน้ำมันมาราดรอไฟไว้แล้วนะครับ จัดไปยาวๆเลยครับ จนกว่าพวกนรกจะตกสวรรค์กันสักทีอยู่ไปก็หนักแผ่นดิน ไอ้พวกอัปรีกรียุค พวกเผด็จการต้องโทษประหารสถานเดียว แล้วยึดทรัพย์มาให้หมดนะครับ ถ้าลุงมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ใครๆก็คงไม่ถล่มลุงขนาดนี้ แต่นี่อะไร ประเทศจะกลายเป็นที่ผลิตยานรกเข้าไปทุกทีแล้ว ปัญหาใหญ่ สังคมหลอน ฆ่าชาวบ้านรายวัน ลุงล้มเหลวหมดทุกอย่าง เสียเวลาประเทศ เจ็ดถึงแปด ปีแบบไม่น่าให้อภัยครับท่าน มีโอกาสเกิดความวุ่นวายในประเทศได้ หากรัฐบาลยังท้าทาย และละเมิดสิทธิประชาชนอยู่อย่างนี้ เมื่อก่อนบ่นกันเด็กๆนักศึกษาไม่สนใจการเมือง วันนี้เด็กๆตื่นออกมากันหมดแล้ว พวกผู้ใหญ่กลับเงียบ ปล่อยให้เด็กๆสู้กันเพียงลำพัง วันนี้มันถึงเวลาแล้ว ที่พวกผู้ใหญ่ต้องออกมารวมพลัง ขับไล่เผด็จการออกไป เอาเลยครับ งานนี้ผมขอร่วมสงครามนี้ด้วย อยากไปมากๆเลยครับ หมั่นไส้มานานแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน และคมชัดลึก ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม